สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พาพี่น้องมาตามแนวทาง อาจารย์กว้างนะครับ หางเดียวนะครับ อาจารย์กว้าง งวดนี้ท้าชน ลับอิสราเอลนะครับ ส่วนเพิ่นสิท้าตัวใดเพิ่นสิบอกว่าจังใดพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ อันดับแรกก็ต้องขอ ขอบคุณทีมงาน ออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองพองนะครับ ที่เพิ่นเอื้อเฟื้อคลิปวิดีโอนี้มาให้นะครับ พี่น้องมาเข้าไปฟังนำกันว่า อาจารย์กว้าง งวดนี้จะฟันตัวไหนครับ เน้นๆนะครับ ตามพศมาครับ
เออ
อ่าแล้วก็บอกว่าเอาก็เอาขึ้นขึ้นลงก็มีศูนย์สี่ สี่ศูนย์กับศูนย์กับหกศูนย์ก็มาหกศูนย์จริงๆมีเข้า
อืม เออ ไม่ได้ตัวใช่ไหม
ไม่ได้ตัว
วิ่งวิ่งวิ่งก็เข้าศูนย์
ใครได้ดู ใครได้ดูคลิปก็น่าจะ
อ่า
น่าจะนี่นะ
ก็เลยไม่ได้ศึกไปรบ
ไม่ได้ศึกไปรบ
ไปช่วยไปช่วย
บ่ได้ลบแล้ว
โอ้
เลขมันมีศูนย์ก็หาอยู่ไอ้ศูนย์อยู่เนาะบ่เลยบ่ได้ไปลบติ
พี่น้องยุ่งมาหลายเถอะ
อาจารย์มาถ้ามีศูนย์กับหานี่สิศึก
ครับ
อืม
ไปรบ
อืม
โอ้
พอดีมันมันมาพอดี
อืม
มาพอดี
อืม
งวดนี้ผู้โชคดีติดได้ซื้อโซลาร์เซลล์มาให้
อ๋อนี่
โอ้เพิ่นได้เลขวิ่งศูนย์ว่าหั่น
เอา
อ๋อนี่
เด้โอ้เพิ่นได้เลขวิ่งศูนย์ว่าหั่นเด้เพิ่นก็ส่งมาให้ติ
เอา
โอ
อ๋อคนซื้อ
โอ้เอฟ
้
ซี มัน
โซลาร์เซลล์มาให้เลยบ่อาจารย์
เออเพิ่นส่งมามื้อนี้ล่ะ
ส่งมาให้เลย
กล่องหนึ่งเลย
อ๋อนี่
บ่ฮู้จักอันเนาะ
เออ
ประมาณสิบแพ็คสิบอัน
ก็
ประมาณสิบ
เขาบอกว่าสิบอันวะ
สิบดวง
สิบชุด
สิบชุดบ่
สิบชุด เอฟ ซี จากไสครับอาจารย์เพิ่นถวายมาให้
ที่จากไหนครับ
โยมแม่อีหยังซื้อสมใจแล้ววะ
โอ
โยม้แม่สมใจ
แมนใช่แม่
อืมครับ
อ๋อ
สมใจ
แม่สมใจ
คุณแม่สมใจสายบุญเนาะ
เอส ดับเบิลยู ทีที่
สาย
อืม
สายบุญสายบุญ
บุญ
จากกทม
แกชอบทำบุญจากกทม
สาธุสาธุขอให้คุณแม่เจริญเจริญเด้อ
อ๋อเพิ่นส่งมาให้เนาะ
อืม
หนึ่งห้าสองห้าแปดห้าเนาะคลิปที่แล้วดิ
อืมที่มาตามแต่ตองวดเนาะ
อืม แล้วก็สามตัวก็อีหยังแปดห้าศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
อืม
เอา
เขียนเด้อ
แต่ลงแล้ว
บ่าวอีสาน
เขียนเอาปากกามา
ลงเลย
ทิศแก่น
ผมนอนเขียนในเลขเกาหลี
ย่านรับ
เออเออเกาหลีพวกอีหยังฮอดปูตุเกตอีหยังผุดตัวโทรมาเรียกอาจารย์ขอ
ยังโทรมาเอาน้ำพระอาจารย์เนาะ
แฝงมาเอานะแฝงมาเอา
เลข เออเลขวิ่งตัวเดียว
เขาแอบแฝงมา
รับรับอิสราเอลนี่
เออ
ถ้าชนเลยวันที
ถ้าชน
อ่าวิ่งห้าวิ่งห้าแล้ว
มา วิ่งห้าแล้วครับ
ย่านน้อครับ
เอาตัวใด
อืม
อาจารย์
เนาะ
หนึ่งห้า
ฮะ
หนึ่งห้า
สามตัวบ่บ่เอาบ่ครับ
สามตัวเอาไว้ มันสิหลายพูดนะเอาหนึ่งห้า
เอา
เอาหนึ่งห้า
อืม
หนึ่งห้า
อืม
ครับเขียนแล้วครับ
หนึ่งห้าแล้วก็สองห้า
สองห้า พี่จะหางครับอาจารย์
ให้สามหางทนตัวแปดห้า
เนี่ยนะ
โอ้เบาคือเบาเสียงดังเถอะ
แจ้งห่างดังครับเขาชัดเจน
แปดห้าแล้วก็เออสามตัวก็ต้องเดี๋ยว
สามตัว
เนี่ย
เอาเลขฝันสิให้เลขฝันอีกอีกสามตัว
เอาเลขฝัน
เลขฝันครับ
โอ้
เลขนิมิตฝันนะ
อันนี้สูตรเนาะ
ก็สูตร มันมาตรงก็เลขสูตรเลยได้ฝันน่ะอืม
ครับ
ฝันจะได้ครับคือได้ว่าได้ตรงกัน
ฝันว่าจังไดครับอาจารย์
ฝันว่าเลขออกแล้วดีแล้ว
โอ้
ฝันว่าเลขออกแล้ว
เออเลขออกแล้ว
เห็นตัวแรกเห็นตัวเลขเลยบ่ครับ
แม่นเขามาบอกเลยแล้วเว้าใส่หูเลยตีได้ยินยางมาบอกเลยแล้วเลขออกแล้วพะนะว่า
ดู
ครับ
ตัวไหนล่ะครับ
แหมบัดนี้แดงจริงๆเลยเอาแดงๆเลยเด้อ
ผมสิเขียนแล้วเลขเลขฝัน
เลขออกแล้วนี่
เอาเอาสีแดงเขียนเลยบ่
อืม
เอาสีแดงเขียนเลยเลขฝันน่ะ
ครับ
เออหกห้าศูนย์
อืม
อืม
หกห้าศูนย์
อ่าศูนย์อีกแล้ว
ตัดสองตัวป่ะครับ
ห้าศูนย์อีกแล้วว่ะงวดที่แล้วก็ห้าศูนย์
อืม
อัดนักๆกว่า
มันสิวนออกจนได้เลขห้าศูนย์นี่นะ
หกห้าศูนย์
ไปบ่รอด
ไปว่ารอดจอดบ่ถึงดอก
เอาแค่ห้าศูนย์กับหกห้าเนาะสองตัว
เออ นั่นแหละหกศูนย์ออกแล้วก็ตัดทิม
เออ เอาแต่หกห้ากับห้า
หกหาเลยครับ
เออเอาตั้งหกห้าก็ห้าศูนย์แค่นั้นให้
ศูนย์ เนี่ย
เอฟ ซี เพิ่นตัดเองรถเพิ่นมีตาอยู่ดอก
ห้า หกห้ากับห้าศูนย์
อืม
เออเขียนให้เพิ่นแน่นี่หกห้านี่
เอา
เออ
เพราะเอฟ
บางคนบ่ตัดได้เด้
เอฟซีบางคนว่าตัดเด้
เออ
อืม
แคปไปจังไหนก็เอาจังสั่นมา
เออ
แม่น
บางคนเฮามาตัดให้ก็บอกว่าเลขหลายโอ้ยบางคนก็ปึกว่า
แม่น
แมนกับเขียนลงไปนี่มันคือจังไรนะ
เลขหลาย เออ
เอา
แต่ว่าให้สามตู้เพิ่นละออกมาบ่ตัด
สุดท้ายเบิดแล้วบ่ครับเอา
อืม
เมื่อซ้ำนี่ละ
เอาตัวนี้ เบอร์โทรนะครับ
อืม
ศูนย์แปดหนึ่ง
เอา
คักคือเก่าล่ะเขาคือเก่า
อืม
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามสามสอง
สามสามสอง
แปดเจ็ดสามสี่
แปดเจ็ดสามสี่อ้าว
นี่ละนี่ละ
เอา
โชว์เอาไปโชว์เลยเขียนแล้วครับเอาโชว์ของเก้านี่ตั้งไว้ทางทางทั้งนี่
ให้เราหมุนเนาะให้เราหมุน
เห็นบ่
ถังสังฆทาน
ให้
ฮะ
อ่า
เลขสังฆทาน
อืม
อ่า
วิ่งห้าไปเลยงวดนี้มันตรงกับความฝัน
อืม
คำนวณได้กับมีหา
หืม
ว่างนอนได้บ่ ว่างนอน
เอาเอาว่างต่ำเลย
ว่างนอนบ่ได้ว่างนอน
ตั้งบ่ได้
นอนก็รับทนแล้ว
อ่า
เอาเห็นบ่
เอาให้เราหมุนให้เอา
เอาเอาให้เราหมุนมันไหลโตเอาเข้ากับหมุนกล้องน้ำบ่
เอาหมุนหา พอดีไป
ครับ
เอาเด้อ
ไป
เอฟ ซี เอ้ยแม่สมใจเอ้ย
อืมแม่สมใจ
อืม วิ่งห้า
วิ่งห้า
อืม
ถ้าแม่นถ้าแม่นให้อาจารย์เน้นตัวเดียวนะครับอาจารย์เอาตัวไหนครับ
ก็สิเน้นหาศูนย์นี่แหล้ว
ห้าศูนย์ให้ผมให้ผมวงกลมสี
เออ เออ
แดงๆนะไปยัง
เอาวงให้เลยวงให้
ครับ
เอฟ ซี เลยเน้นหาศูนย์เลย
ครับ
เรียกมันออกว่าไกลกันหรอกหาศูนย์แล้วมันก็สิหกศูนย์ตัวว่างั้น
มา ท้าชนกับอิสราเอล
หกศูนย์เลยเออ
บ่ย่านอันนี้ว่า
บ่ย่านอิสราเอลแล้ววะ
อิสราเอล
มา
บ่ยานบ่ยาน
ก็บ่ย่าน อืม
นี่ของแท้อาจารย์กว้าง
อืม
ในสูตรนี่มันมีแต่หาเลยเด้
อืม
หา
อืมห้า
ครับ
เพราะว่าสูตรนี่เข้ามาตลอด
เขาจักสูตรครับ
อืมครับ
บ่เคยพลาดจักงวดหานี่นะซีก็หาเด้
ชนสูตรเลยบ่ครับ
ครับ
เออเพราะว่าอาจารย์มักหาหลายงวดนี้
อาจารย์หมุนมาทั้งทีนะครับครับอ๋อ
มักห้าหลายความฝันก็
อืม
ได้ระบบทั้งนั้น
ก็เรียกคำนวณมันเข้ากันนะ
ครับ
เอา
อืม
ชัดเจนแล้วละ
เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
หันจักหน่อยครับหันจักหน่อยครับอาจารย์
ที่ได้มีเงินทำบุญเข้าพรรษา
เอาเบอร์โทรของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างเด้อ
จะได้มีเงินมี ปัจจัย
เอาละครับพอเราทางนี้เอาไปให้ทางเพิ่นนะครับ
เข้าพรรษาเอาพี่นิสุรินทร์
อ่า
เอาเว้าดังๆเด้อบัดนี้
เอาเว้าดังๆนะพระอาจารย์ให้ผู้ใดเนี่ย
เอาก็เว้าหา เอฟ ซี เจ้าตัวให้เจ้าเว้าเองเด้
ให้พี่นิวสุรินทร์ไทยแลนด์
เออเออเว้า
เออเอาไปเด้อพี่นิวสุรินทร์ไทยแลนด์
เออเอาเอา
โอ้ตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อนตัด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 
ว่า
ที่ลงมาให้พระอาจารย์เนาะเป็นโซล่าเซลล์หนัก
อ้าว
โอเค
นี่เด้อนะครับอย่าลืมนะครับเมื่องวดที่แล้วเนี่ยที่เราเรามาที่นี่
อืม
แม่สุขใจ
อาจารย์กว้างให้นะครับ
คุณแม่สมใจ
ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์นะครับก็คือตัวที่เด่นเด่นก็ที่สุดก็ที่งวดที่แล้วก็คือห้าศูนย์นะครับแต่ว่า บอกว่าให้เอาลงเอาขึ้นเอาลงด้วยก็ขึ้นลงก็
ขึ้นแต้มลงแต้ม
หกศูนย์ลงแต้มก็สี่ศูนย์ก็ถือว่าเข้าหกศูนย์เต็มๆนะครับไม่ไม่ได้ให้เยอะด้วยนะครับ
อืม
งวดนี้ถือว่า บอกว่าย้ำอีกย้ำอีกห้าศูนย์มันบ่ออกมันสีออกงวดนี้แหละ พี่นิ้วพี่นิ้ววะ
ฝันฝันเขาเขียนให้ด้วยนะครับเนาะ
ฝันฝันได้
ฝันนะครับ
ฝันว่าเรียกออกโยมมีคนมาบอกนะเรียกออกห้าศูนย์
ฝันว่าโยม
หกหก หกห้าศูนย์
บอกว่าเลขออกหกห้าศูนย์
เลขออกหกห้าศูนย์อืม
อืม บอกว่าเลขออกแล้วเด้อหกห้าศูนย์ยังสี่ว่า
เออออกแล้วเรียกออกแล้วอืม
โอ้ครับ อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
พอดีอาจารย์ก็ บ้า
มา
อืม
หูเมียขึ้นน้อมมาเขาควมไอ้เลขคำนวณตัวนี่เลขตัวมักงวดที่แล้วตัวห้าศูนย์นี่มา
ครับ
ครับ
ก็มันสิมาออกงวดได้รับเน้นให้นี่
อ่า
คิดว่าต้องออกงวดนี้
ครับ
บ่พลาดดอกอัดไปเลยห้าศูนย์ศูนย์ห้าผู้ทุนหน่อยนะ
อืม
ปัจจัยหน่อยวันเถอะ
ครับ
ครับ
ซื้อห้าศูนย์ตัวเดียว
ครับ
แล้ว
บนล่างบ่ต้องกลับก็ได้
แล้วหนึ่งห้าสองห้าแปดห้าล่ะครับ
อันนั้นเรียกคำนวณดอกอืม
ครับ
เรียกคำนวณ
คำนวณ
อันนี้เลขฝันคือห้าศูนย์
อ๋อ ครับ
อืม
คำนวณมันได้หลักห้า
ได้หลักห้า
บนล่าง
เออก็เลยว่าฝันกับมันกับมาตรงกับเลขคำนวณพอดี
ครับ
อืม
แน่ คุณพ่อ
อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นพี่นิวสุรินทร์
แปดห้า
ครับผม
อืม
เอาไปเด้อเอาไปเด้อ
บอกบอกเอฟ ซี เลยอัดหนักเลยงวดนี้
หนักหนัก
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม